หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะแม่คิดถึงจังเลยลูก
เปิดไฟให้หน่อยค่ะ
ทำงานเหนื่อยไหมลูกไม่เหนื่อยเลยแม่นี่ดูสิ
นุ้ยเปิดไฟให้หน่อย
รถยนต์แล้วก็ซื้อไอโฟน
ไม่เปิด
นั่นนะเปิดไฟเลย
ใหม่ด้วยนะแม่โอ้
เปิด
ตอนอยู่กับแม่แม่ไม่เคยมาซื้ออะไรให้หนูเลย
อ่าไปเอาที่ตั้งขาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อย
โอ้ยแม่
มอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆโทรศัพท์ก็มือสอง
นั่นนะวางอยู่นั่นนะ เปิด
ว่างไหนอ่ะ
เครื่องพังแล้วตอนที่หนูเรียนจบไปทำงานอ่ะหนูให้เงินแม่
นั่นน่ะใต้บันไดนะ
ไอ้ไหนไหน
ใช้เดือนเท่าไหร่ ไม่ได้ให้ แล้วตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
เลียไปก็เห็นแล้วลูกนะ
ก็เดือนละหมื่นไงแล้วทำยังไงตอนนี้แม่เอาเงินที่ไหนให้ขี่
อันนี้มันไม่ใช่
โอ้
ครับ
ขอโทษค่ะ
น้องเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หล่อมากไม่หล่อมากอะดิวเมื่อกี้ฉันเดินชนพี่คนนั้นเขาหล่อมากโรงเรียนเรามีคนหล่อด้วยเหรอเธอมีสิคนหัวโล้นๆนะโคตรแบดเลยอะหัวโล้นๆที่เหมือนใหม่อะเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสด
อ๋อ พี่มิทีนชื่อพี่มิทีนเหรอ
ี สวัสดียามบ่ายนะคะทักทายกัน
หล่อมาก เลย
เอาเสียงลงในหนวกหูพี่น้องนะพี่น้องมาแล้วนะ
อยู่ พี่มิทีนคะ
แม่ก็เอาเสียงลงสิ
เร็วเร็วเร็ว
ขอใช้พี่มิทีนได้ไหมคะ
แม่เอาเสียงลง
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาอะไร
เสียงลงก่อน
ค่ะ แหมชมพู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใช่นะมีแต่คนมีความรักว่านะแกพี่มิทีนน่ะชอบ
นี่ปิดเลยนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะพี่น้อง สวัสดีหนึ่งท่านเด้อพี่น้องขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะคะทุกคน ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะคะ
เอาไว้ ไม่ช่วยอะไรหนูเลย แม่ไม่ช่วยอะไรหนูเลย ไม่ช่วยทำงานบ้านเลย ไม่ช่วยทำอาหารเลย ไม่ทำอาหารให้หนูกินเลยขี้เกียจร้ายแม่บ้านน่ะ
สิออกเฮ็ดนี่
ก็เป็นคนมันหิวเนาะ
ออกเฮ็ดนี่
ฟังแม่ตัว
ผัดเส้นหมี่ใส่ไข่กินดู
เอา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  เอา ทำให้หนูกินหน่อย
ผัดหมี่กินกับ
ฮะ ได้ยังไงต่อ
ผัดไทยใช่ไหมคะไข่ ใช่กับ ไข่
เอาวะไม่ต้อง
เอา โทรศัพท์ ผัดไทยผัดไทย เอาดอกไม้อันดอกไม้นะเอาออกไปให้แม่นะ นุ้ย
เอาวะ
นี่นี่ดอกไม้นี่แม่ดอกไม้ ง่าดอกไม้ไปทิ่มใส่ขยะให้แม่นะ
จะทิ้งยาสิได้
ทิ่มเลยเออทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ่มเลย
สวยจะตาย
อึบไปพัดหมี่กินดีกว่า แม่สักสามสองฟองหน่อยลูก
ไม่จะทำผัดหมี่เหรอ
ไข่ในตู้เย็นน่ะผัดหมี่
เนี่ยทำให้
เนี่ยไข่อยู่ตู้ผุนตู้ผุน เอามาสองลูก เนี่ยเรามาทดลองกาแฟเราอีกอ่ะ เออนั่งเล่นให้ละ ทดลองกาแฟแล้วพี่น้อง ฮะ อ่าเอามาเลยสามฟองสุดท้ายก็ เอาขึ้นจักหน่อยเนาะจ้ะ ยามบ่ายมาผัดไทยอันผัดเส้นกินปะ ผัดเส้นกินทุกคน ผัดหมี่ กินกับผักอ่า กินกับผักอันนี้ทุกคน ผักแป้น
ในตู้มันเหลือหนึ่งฟอง
ฮะ กินกับผักแป้นเมื่อนี้ได้ผักแป้นยอดโอ้ยอดใหญ่งามแฮงค่ะ เอามาคั่นผักนะคะ ว่าสิคั่นส้มผักกินนะ ล้างไว้ถ้ากินกับอันผัดหมี่ ผัดเส้นหมี่ เส้นใหญ่เส้นใหญ่นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เลยมันแรงนะจ้า
สวัสดีค่ะคุณฟังอาจารย์จึงเธออยากให้เธอมาเก็บใจ
อย่าดื้ออย่าดื้อ ใส่น้ำมันขวดใหม่ทุกคนน้ำมันเบิดเลย ผัดหมี่ น้ำมันขวดใหม่ อันนี้เราจะตีไข่ ตีไข่ใส่ถ้วยทอดแบบว่าทอดไข่ก่อนแล้วก็ผัดเส้นนะคะทุกคน ผัดหมี่แล้วกันเนาะ ผัดหมี่ผัดผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนั่นทุกคนแต่ทางบ้านชาวเดือนเอื้นผัดหมี่แหละ นะ ผัดหมี่ ทอดไข่ก่อนนะคะทอดไข่แล้วก็ ค่อยหั่นแล้วก็โรยใส่ ทีหลังก็ได้นะคะไข่ไข่สามฟองนะคะทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องยามแลงเด้อพี่น้องสาวเดือนก็พาเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ น้ำฮ้อนเออน้ำฮ้อนมาสั้นน้ำมันเดือดแล้วเทลงไปเลยจ้า พริกน้ำกับสะเดือนแช่ถ้วย ไข่สามฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ ไข่แตกโป๊ะเหลือไข่สะเหลือสองฟอง เหลืองงามนะไข่สดๆเนาะจ้ะเนาะ อืม ฟู กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวเฮาก็แซ่บพี่น้องเหลืองแบบสวยงามสาวเดือนจะทอดแสนถาดไว้เลยนะคะ เวลานั้นเราค่อยมาหั่นโรยใส่อันผัดเส้นเฮาเนาะจ้ะเนาะนะคะ อ่านะคะทุกคนค่ะ ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แต่ว่ามื้อนี้เน้นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่มาเลยจ้ะเส้นใหญ่มาเลย เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดผัดไทยโดยเฉพาะเลยนะเส้นใหญ่ๆอ่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะเออทอดไข่เฮาก็ตักออก แล้วเราค่อยหั่นนะคะ ตักออกใส่ถาดไว้เรียบร้อยนะคะ ทอดไข่พักไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เข้าไปเอาน้ำก่อน น้ำกินมาเขาสิบอกใส่น้ำโอ้หั่นไปทั่วที่แท้ยากยากพี่น้องสาวเดือนยากแห้งแห้งยากคักสิเฮ็ดคลิปแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องเปิดเข้าเปิดออกนะ ขอจมหน่อยจักหน่อยเถอะทางมันแคบ <laughs> เออบางเทื่อสิฮ้องไห้ย้อนอีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่มุเจ้าบ่แม่นเว้าเอานั่นน่ะเห็นบ่และพ่อใหญ่แล้วก็นั่งตันประตูบัดนี้แล้วก็ต้องไปลงไปเลยนะคะอืมอันนี้มันมันมีน้ำมันพืชอยู่แล้วเด้อเดี๋ยวจะเดินเติมน้ำเลยเราจะมาปรุงนะคะปรุงน้ำผัดไทยกัน มันมีน้ำมันพืชอยู่แล้วนะทุกคนถ้าสุเอาออกเลยมันมีน้ำมันพืชอยู่แล้วใส่ซีอิ๊วดำลงไปเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องยาก มีอย่างใส่อันนั้นลงไปเลยภูเขาทอง น้ำตาลรสดีนะหาเฮ็ดมันยากจ้ะพี่น้องเฮ็ดแนวกินแซ่บๆง่ายๆหน่อยรสดีลงไป ใส่อย่างละเล็กละหน่อยนะคะเออน้ำปลาอ่ะอ่ะนี่จะเดินเล่นเข้าไปเอาน้ำตาลเล็กหน่อยก่อนจ้ะ ไฟก็แห้งๆนะ เส้นก็จะผ่าน ล้างแช่น้ำจักหน่อย เส้นใหญ่ เส้นนั้นเส้นเล็กแต่ว่าเส้นใหญ่สำหรับผัดไทยโดยเฉพาะเลย นะคะ อืม เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะบ่ต้องยุ่งยากแต่ว่าก็แซ่บสำหรับเราน่ะทุกคนนะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ กินสองแม่ลูกก็สิประมาณนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็ไว้ถ้าเฮ็ด กินทีหลังโอ้ยได้หลายค่ะ ถุงนึงนะทุกคน นะ กินแบบว่า ครอบครัวเราน่ะ กิน เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างเลย นะ เส้นใหญ่ แช่น้ำน้อยหนึ่งนะคะ น้ำมันน้ำผัดนี่ก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนัวเรียบร้อยแล้ว น้ำตาลใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเป็นนัวเรียบร้อย อืม โอเคแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาค่อยปรุงไปน้ำน้ำหลังเขาจะเนาะ อืมรอเส้นเล็กน้อย แช่น้ำสักหน่อย ยากพี่น้องน้ำครัว พิถีพิถันจักหน่อย บ่ได้มดขึ้น รอให้เส้นมันดูดน้ำก่อน ดูดน้ำ อ่า ดูดน้ำปรุงก่อนพี่น้อง นะ รอให้เส้นเราก็ผัดแบบไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆให้มันดูดน้ำในหม้อนะคะทุกคน ให้เส้นมันดูดน้ำไปด้วย อืม อันนี้คือว่านัวแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราก็ถ้าจั่งใดเราก็ปรุงอีกก็ได้นะ ต้องรอให้เส้นมันดูดน้ำมันสุกไปนำนะทุกคน รอนิดนึงนะคะ แบบไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เริ่มอ่อนแล้วเด้อจ้ะ เส้นเริ่มอ่อนแล้วนะคะ เริ่มจะดูดน้ำมันปรุงเข้าไปแล้วนะคะ ผัดเส้นง่ายๆ นี่นะคะ เริ่มอ่อนไปเรื่อยๆแล้วต้องยุ่งยากพี่น้องเฮ็ดกินแบบบ้านๆนะนะคะอืมนะคะ เริ่มอ่อนแล้วนะคะอืมนี่นะคะ เริ่มแล้วทุกคน เริ่มแล้ว เส้นเริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะทุกคนค่ะ อืม เส้นเริ่มสุกเริ่มสวยแล้วจ้านี่ โอเคอยู่บ่พี่น้อง นะคะโอเคอยู่บ่จ้ะ ผัดเส้นเฮาเป็นจั่งใดหมู่เจ้าคะ อ่าโอเคอยู่เด้สาวเดือนเว้า อ่ะซิมก่อนซิมก่อน ซิมขออนุญาตซิม เส้นเหนียวนุ่มมากนะทุกคนไฟอยากแห้งนั่นแหละเรื่องของเรื่อง อ่าปิดไฟไว้ก่อน ซิมก่อนนะจะขออนุญาตสุกแล้วนะคะ อันนี้เส้นสุกและนิ่มนะ อือหือ อือหือ อืม อยากบอกว่าโอเคอยู่ แป๊บนึงจ้ะ โอเคอยู่แต่ว่าอยากให้มันแห้งกว่านี้จักหน่อยเท่ากับพักไปจักหน่อย นะคะ อ่าสะเดือนสิเฮ็ดให้เส้นมัน ให้มันแห้งกว่านี้จักหน่อย นะคะ ทุกคนมาใส่ถาดกัน ใส่ถาดใส่ถาด ขอลงก่อนนะจ๊ะเด้อ